สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้อยู่ดีสำบายบ่จ้า เงียบ
ครับสบายดีครับ
เป็นจังไดทางพุ่นฮ้อนบ่
โอ้ยฮ้อนสองมื้อสามมื้อวันนี้โอ้ย
ฮ้อนแปลกๆฮ้อนเป็นตาตายเนาะ
จังแม่น ครับไปหาอยู่แต่น้ำต้นไม้ต้นน้ำปลาน้ำพุ่นน่ะเป็น
อืม
มันฮ้อน
แม่นจ้ะอยู่น้ำทงน้ำทาเนาะ
ครับ
โอ้ยงวดว่างหันบนรางเลยเนาะคักแท้3773
ครับครับสาวบ้านนาได้บ่ครับ
เอ้ยอย่าเว้าสิเป็นลม <laughs> โอ้ยมักคักแม่น63เด้อ
โอ้ยกับบ่เอาน้ำเนาะมาเข้าทางเลย
แม่น มันได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะสองเด้งเลยเนาะผู้เพิ่นหมานเนาะ
เบิ้ลสองเลยล่ะ
แม่น
ผมก็ได้ทั้งบนล่างเลย
ป๊าดดวงดีเนาะในล่ะค่ะผู้มีดวงผู้บ่มีก็จอบแล้วก็บ่ได้ดอกตามนั่นล่ะ
ผมปล่อยไป35 37 05 07มี 37เขาจ่ายเต็มเบิด
แม่น โอ้
แต่ว่าพวกนั้นผมก็บ่เอาผมก็เอา เด็กบ่งามก็เอาแล้วว่าซั่นโอ้ยเด็กโอ้โหเลยว่ะ
อืม โอ้ยดีใจนำจ้ะดีใจนำหมานๆเนาะกะนั่นล่ะตัว
ได้ บ่หลายบ่หลายแต่พอได้ค่าปลาทูครับ
ค่ะ โอ้ใครอยู่แล้วจ้ะได้ค่าปลาทูก็ดีแล้วจ้ะ อันพี่น้องเพิ่นก็ขอมาหลายอยู่จ้ะก็จอบอยู่ได้อุ้ยเงียบแท้ก็ว่าเห็นติดธุระหลายๆอย่างเนาะเอามื้อนี้คันซั่นให้มาปล่อยไปให้เพิ่น ไปจับสวยไปแน่ค่ะมันซื้อยากคือว่าล่ะค่ะ
ครับครับครับเด็กคนละฟังก็
จ้ะ
มาเป๊ะเลย
ค่ะเป๊ะเลยค่ะคนละฟังก็ได้เนาะ
ครับงวดนี้ก็ลงตัว
ลงตัว
คำนวณได้ตัวลงตัวเก่าอีกแล้ว
โอ้ค่ะเอากะสั่นค่ะในงวดวันที่1 เมษายน66จ้า
ครับผมเลขเด่นบนล่าง
เด่นบนล่างจ้า
มี1มี2มี7
มี1มี2มี7
วิ่ง1กับ2ครับ
เรียน1กับ2จ้า
ครับจับคู่18
18
15
15
17
17
24
24
4
74
79
79
69
69
ครับ7คู่เหมือนเดิมครับไปกลับพร้อมด้วยครับบนล่าง
ค่ะ
ผมบ่เน้นไหนครับเพราะว่าเน้นเนี่ยมันบอกตัวเน้นไอ้
โอ
FC เพิ่นหามาใส่มันเน้นเอาเองก็ได้ครับ
้ ค่ะเพิ่นจอบเบิ่งเนาะ
ครับเอาเลยคนละฟังครับ
คนละฟังจ้า
คนละฟังบนครับเอาแถวที่หนึ่งครับ
จ้า
มี8มี2มี5
มี8มี2มี5
6 7
มี6มี7จ้า
แถวที่สอง
แถวที่2จ้า
9มี0มี1
มี9มี0มี1
3มี4
มี3มี4
ครับเหมือนเดิมครับแถวเดียวกันบ่มาน้ำกันครับแถว ยิ่งเสียงเลยครับ
ค่ะ
มันเป็นสูตรของบนล่ะแต่ว่าข้างมันก็มาข้างล่างอย่างว่าจะแล้วมันก็มาข้างล่างข้างบนคนละฝั่ง
ค่ะเน้นคือเน้นบนแต่ว่าอันต่อยล่างไว้ เน้นบนกันล่าง
ครับมัน เป็นสูตรของบนครับ
ค่ะ
เพราะว่า ข้างล่างมันจะรุดหลายกว่าข้างบนนะครับอันนี้เป็นงวดที่51แล้วนี่เลยคนละฝั่งนี่
จ้างวดที่50แล้วเนาะคนละฟังก็ได้
ครับ มาฟังละตัวครับ
ค่ะดับก็เอาอยู่เนาะค่ะเลขดับเอาอยู่
เลขดับล่างตรงๆ
จ้า
งวดที่57แล้วนี่
ค่ะ
มี86
มี86
99
99
02
02
28
28
31
31
44
44
57
57
ได้ยินบ่ครับ
ได้ยินค่ะ57
ครับ60
60
3
73
08
08
19
19
53
53
64
64
13ชุดครับ
13ชุดอันนี้ฟังดีๆเด้อค่ะดับล่างตรงๆเนาะค่ะเนาะฟังดีๆเลขดับเด้อค่ะนี่ชุดนี้
ครับครับ
ถ้าแม่นว่าผู้ใดบ่เข้าใจทั้งใดก็สามารถโทรไปหาที่เซียนบ้านผือได้0971499689แม่นบ่จ้า
ครับ ผู้ใดเพิ่นอยู่ไรเรียกรับข้างบนกายเพิ่นทั่วมาเอาเองคือเก่าแล้วครับเพราะว่ามันได้ครับ
แม่นค่ะมันหลายหางเนาะคันแม่นผู้ใดก็ติดต่อทางเซียนบ้านผือได้โดยตรงเนาะ
ครับ
สำหรับตัวเลขเพิ่นก็แล่นดีอยู่บ่เซา
20 ครับเหมือนเดิมครับสูตรเดิมครับ
จ้า
แต่เขาคือเก่าอยากให้มันมาคือเก่าแหละครับ
ค่ะ แต่ว่า
มาบนมาล่างสั่น
ค่ะแต่ว่าเลขดับนี่ดับอยู่เนาะดับตรงๆนี่คือประหยัดต้นทุนไปได้หลายค่ะ
ครับครับตัวกลับซื้อได้ครับ
จ้า แต่ว่าตัวตรงบ่มีสิทธิ์มาเนาะ
ครับแต่ขันผู้ใดบ่มักกับพานได้ครับ
จ้า ก็
ครับอยากได้เลขข้างรับข้างบนก็จังโทรมาเอาครับผมโดยตรงเลยเพราะว่ามันไปกลับ40สุด
สุด ค่ะเพราะว่าสาบนาก็ให้เบอร์โทรติดต่อไว้อยู่แล้วเนาะคันบ่เข้าใจบ่ว่าสิเป็นดับล่างตรงๆหรือว่าอยากได้เลขดับบนก็สามารถโทรไปหาทางเซียนบ้านผือได้ที่0971499689เนาะค่ะ
ครับผม
จ้าอันพี่น้องเพิ่นก็สิมายามอยู่เพิ่นถามมาหลายคนอยู่ค่ะแต่ว่าก็เนาะค่ะตามดวงนั่นล่ะผู้ลางคนก็เลือกซื้อตัวที่มันดังจังซี่แหมค่ะตัวที่ซื้อบ่ได้ก็คุ้มซื้ออยู่หั่น โต
FC เพิ่นโทรมาเพิ่นอู้ได้หลายตัว
นะ ที่โอ้ยดีใจนำเพิ่นเนาะ
ครับครับผมก็ดีใจนะครับตั้งงวดนี้ก็เขาคือเก่าครับ
จ้าเพิ่นยังมั่นใจเนาะ
ว่าคงสิ
ทั้งถ้าถามเนี่ยว่าทั้งเซียนนี่มักตัวใดในจิตในใจนี่ มักรักตัว
ในใจ ผมส่วนตัวผมเนาะ
จ้า
ผมมัก18 15 17ครับ
โอ้มักติดหนึ่ง
ครับผม
โอ้ค่ะค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางความชอบส่วนตัวของทางเซียนเพิ่นเนาะ
ครับครับ
จ้ะแต่ว่า
ผมก็บ่อยากเน้นให้นะเพราะว่าเสียให้ FC เพิ่นไปเน้นซะสิ <coughs> ไปออกตัวบ่เน้นจังซี่มันสิเป็นการสิเสียตังค์หลายนะ
แม่นค่ะแต่ว่าถ้าแม่นผู้ใดทุนน้อยก็จอบเบิ่งว่าเจ้าของมักตัวใดวัดดวงเจ้าของไปเลยก็ได้เนาะค่ะ
ครับครับเพราะว่ามันก็บ่รักเนาะเจ็ดคู่ก็พอวัดพอเวียงอยู่
แม่น แม่นค่ะก็เน้นเน้นบนนั่นแหละแต่กันล่างเนาะจ้ะเนาะ
ครับเต็
ก็ใส่
มสุดเต็มสูตรมัน15สุด15คู่บ่ได้ครับ
โอ้ตัดออก
มา ว่าปรับลงให้เหลือ7เด้อ7กับ8นี่ล่ะบ่เกินนี่
อืมจ้าพุ่นน่ะตัดออกครึ่งต่อครึ่งพุ่นเนาะ
ครับ
อืมค่ะค่ะค่ะเอากระสันบ่รบกวนเวลาจังใดก็ดูแลสุขภาพเด้อค่ะอากาศร้อนคักหลายจ้าเอาฝากหยังถึงพี่น้องแฟนช่อง FC แน่เซียนบ้านผือ
ครับสุดท้ายก็ขอให้ FC ทุกคนครับ เสียงก็ เล็กๆน้อยๆพ่อหอมปากหอมคอครับพ่อหาไม่โชคไม่ใช่ก็จะได้มีเงินมีทองไปเที่ยวสงกรานต์เนาะ
จ้า
แล้วก็ เรียกรับขันคู่บ่มักก็ผ่านไปได้ครับขันคู่ได้อย่างไรเรียกรับข้างบนก็ให้โทรมาเอาครับผม
ค่ะ จ้า
เขาคือสูตรเดิมครับแต่ว่าอาจจะบ่ออกเบิ่นคืองวดบางหันดอกก็ ขอให้เขาล่างเขาบนก็ดีเนาะแล้วก็ทุกคนก็ขอให้มีความสุขความเจริญแต่ทั้งสองสาวบานากันให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ